สวัสดีครับผมหมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับก็ วันนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับตอนนี้เกือบเที่ยงคืนแล้วครับ ก็ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ปัญหาคือพรุ่งนี้8 โมงเช้าเนี่ย ผมเพิ่งบินเดินทางกลับมาจากภูเก็ตนะครับพรุ่งนี้8 โมงเช้า ผมจะต้องไปขึ้นเครื่อง กลับมาที่นี่ครับเพื่อขึ้นเครื่องไปสิงคโปร์นะครับ ปัญหาคือกลับบ้านไปค่ารถค่าอะไรก็ ค่าไปกลับนี่ก็เยอะแล้วนะครับแล้วก็อะไรต่ออะไรเนี่ยมันเหนื่อยลำบากอีก ผมก็เลย เนี่ยครับ ลองพักที่นี่ดูครับโรงแรม Silver Gold Garden สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะครับ จะอยู่ ใกล้ๆกับสนามบินนะครับ เนี่ย เดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นไงนะฮะ ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับ ของคนเดินทางในสนามบินสุวรรณภูมิแล้วจุดแดงๆก็คือที่พัก หน้าเขตลาดกระบังคิดว่าคงต้องไปขึ้นรถแท็กซี่แต่ว่าเป็นรถแท็กซี่แบบที่วิ่งระยะสั้นใกล้ๆตรงนี้มันจะมีคิวหนึ่งนะครับผมเคยเห็น ก็จะได้รีวิวแท็กซี่ระยะสั้นเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้าง ก็ตรงนี้ประตู4ครับออกไปแท็กซี่สาธารณะ บินมาจากภูเก็ตนะฮะ ครับออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เขาบอกจุดบริการแท็กซี่ไปทางนี้นะครับ แล้วก็เส้นทางแท็กซี่ระยะใกล้โดยรอบท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับมีอะไรตลาดกิ่งแก้วเมกะบางนาเอาแท็กซี่ระยะใกล้นะครับ short line journey นะครับ journey แปลว่าการเดินทาง short ride ก็คือนั่งไประยะสั้นนะฮะ เดี๋ยวมาดู นะฮะ เดี๋ยวถ่ายแผนที่นี่เก็บไว้ได้เลยกว่า50 บาท สำหรับคนขับแท็กซี่ในสนามบินก็เป็นหลักปฏิบัติทั่วไปในหลายสนามบินทั่วโลกนะครับ ผู้ขับขี่แท็กซี่บริการไม่สุภาพร้องเรียนได้ที่1722หรือ 021329199เดี๋ยวก็มาดู คิวนะครับ ตรงนี้ใครฉุกเฉินมีตู้ ATM 2 ตู้ อ๋อเขามีแบ่งเป็นคิวอย่างนี้ครับ แท็กซี่ระยะใกล้เนี่ยเข้าอันแรก แท็กซี่ทั่วไปเข้าตรงกลางแล้วแท็กซี่ขนาดใหญ่ต้องการขนาดใหญ่หลายคนเป็นกรุ๊ปหรืออะไรแล้วแต่ครับสัมภาระเยอะก็อันนี้ ครับแบ่งเป็น3อันนะครับ แท็กซี่ระยะใกล้นะครับ แล้วก็นั่นก็แท็กซี่ทั่วไปแล้วก็แท็กซี่ขนาดใหญ่ครับ มีเขาบอกว่าแท็กซี่ เดินทางระยะใกล้ติดต่อรับตั๋วเคาน์เตอร์บริการนะครับ Short Ride Journey ตรงนี้มีรายละเอียดนะครับ เส้นทางรถแท็กซี่ระยะสั้นโดยรอบท่าอากาศยานสุวรรณภูมิถนนกิ่งแก้วตลอดเส้นทางถนนร่มเกล้าตลอดเส้นทางลาดกระบังตลอดเส้นทาง สิ้นสุดแยกตัดมอเตอร์เวย์หลวงแพ่งถนนอ่อนนุชซอย 62 ถึง 90 และซอย 49 ถึง 75 พัฒนาการซอย 56 และซอย 51 ถึงอ่อนนุช ถนนเฉลิมพระเกียรติร9ตลอดเส้นทาง แยกประเวศถึงถนนเลียบมอเตอร์เวย์บางนาถนนฉลองกรุงถนนคุ้มเกล้าถนนเจ้าคุณทหาร ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ศรีนครินทร์เลียบมอเตอร์เวย์2ฝั่งถนนศรีนครินทร์ตั้งแต่แยกกรุงเทพกรีฑาถึงบางนากม.4 วัดศรีเอี่ยมฝั่งขาออก ถนนบางนาขาออกตั้งแต่บางนาจนกม.4 วัดศรีเอี่ยมไปถึงบางนากม.18 ม.หัวเฉียววัดศรีวารีน้อยนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปตรงนี้นะครับ แท็กซี่ระยะใกล้ ให้กระเป๋าผมไปติดตรงนี้ นี่ครับแท็กซี่ระยะใกล้เนี่ย airport นี่ครับ Short Distance Taxi นะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง ตั๋วขึ้นแท็กซี่นะครับของ อันอื่น อันนี้มารับที่เคาน์เตอร์ครับผม ก็ข้ามถนนมาครับ อันนี้อยู่นอกคิวแท็กซี่ปกติอยู่ด้านนู้นนะครับ ก็ เขาจะเรียก พนักงานเขาก็จะเรียกนะครับ คน ขับรถมาที่นั่งรออยู่แถวนั้นแหละครับ เขาก็ถามไปที่ไหนมา จะไปที่ไหนครับก็สะดวกดีครับ คันไหนเนี่ย อ๋อคันนี้ ไปโรงแรมกัน
ตรงไหนครับ
ฮะ
ไปทางวัดพลใช่ไหมพี่
เขาบอกว่าวัดพลอะวัดพลมณี ไม่ไกลอ่ะเนี่ยดูจากเนี่ย
อืม
นี่ทำไมรถใหญ่วิ่งใกล้อ่ะหรือว่าจะกลับบ้านละ
ไม่ฮะ ผมไม่ค่อยเก่งทางพี่
อ๋อ
แต่วิ่งใกล้
นี่ครับก็เรากำลังออกไปนะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องให้50ด้วยใช่ปะ
ๆใช่ครับบวกนอกมิเตอร์50
ครับก็ บวกเหมือนกับรถทั่วไปครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นวิ่งระยะใกล้ รอบๆสนามบินสุวรรณภูมิ ก็สะดวกนะครับสำหรับคนที่ ต้องต่อเครื่องแล้วก็ ไม่อยากไปมาไกลนะครับอย่างผมเนี่ยถ้าเกิด นั่งแท็กซี่ไปกลับนะฮะ โอ้ หลายตังครับ เผลอๆเป็น ค่าเครื่องบินได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> ในสุวรรณภูมิก็มีรถเวียนนะครับรถเวียนที่ไปศูนย์ขนส่ง ตรงนั้นก็จะมีรถขสมกนะครับไปหลายที่ในกรุงเทพ แล้วก็รถบัสที่ไปต่างจังหวัดด้วยก็มี แต่ว่ารถเวียนนี่ ต้องมันมีทั้งแบบด่วนแล้วก็แบบวนอ้อมนะครับ ถ้าท่านไปขึ้นแบบวนอ้อมนี่กว่าจะวนอ้อม คือมันขึ้นฟรีทั้งหมดนะครับรถเวียนเนี่ย อันนั้นจะวนมหาศาลมากครับ ตอนนี้ก็ จะเที่ยงคืนแล้วครับ 11:42 ครับ ตามเวลา อากาศกรุงเทพเหมือนจะเย็นลงเย็นลงหน่อยใช่ไหม ฝนมันตกนะ
ปกติครับผม
ตอนก่อนออกไปนี่ครับโอ้โห อากาศร้อนมาก ไอ้นี้ก็ทำเป็นรูปอะไรเนี่ยสัญลักษณ์อะไรเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย เป็นรูปวงกลม สามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับเรียงติดกัน อันนี้ก็อยู่ทางด่วนที่ออกมาจากสนามบินนะครับ มาถึงจุดตัดเส้นหลักนะครับเดี๋ยวเราวนลงครับผม ก็ ผมเพิ่งบินถึงกว่าจะ ได้กระเป๋ากว่าจะอะไรอีกนะครับก็เนี่ยครับก็เวลาล่วงเลยมาถึงตอนนี้ เดี๋ยวกว่าจะได้นอนกว่าจะอะไรก็เที่ยงคืนกว่านู่นนะฮะ เสร็จแล้ว ตอนเช้าต้องมาอีกแล้วครับมาสนามบินอีกแล้ว นะฮะก็เลย พักแถวนี้ดีกว่าครับแต่ถ้าโรงแรมในสนามบินเนี่ยโอ้โหแพงครับแล้วก็ไอ้ที่แบบ ห้องพักชั่วคราวอะไรที่เป็นเหมือนที่นอนอะไรเงี้ยแหละ ไอ้นั้นก็สุดยอดความแพงเหมือนกัน เรียกว่า นั่งแท็กซี่ไปนอนที่อื่นยังดีกว่านะครับอันนี้ก็นอนใกล้ๆดีกว่า ก็ถือโอกาสได้รีวิวโรงแรมไปด้วยนะเพราะว่า เผื่อใครอยากจะไปต่างประเทศเช้าๆนะครับ ต้องขึ้นไฟเช้าๆแล้วก็ กลัวไม่อยากพลาดนะครับ หรือมาจากต่างจังหวัดแล้วก็นอนสนามบินเลยแล้วก็ ค่อยขึ้นเครื่องไปเลย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ติดไฟแดงครับ ก็มุ่งหน้าไปต่อครับตอนนี้ยังอยู่ในเขตสนามบินนะครับ สุวรรณภูมิแล้วเดี๋ยวเราไฟแดงนี้เลี้ยวซ้ายนะครับ สุวรรณภูมินี่ใหญ่โตมากเลยครับข้างใน ขอบอก เวลาจะรู้ว่าอันนี้ป้ายเขียนบอกทางไปอ่อนนุชนะครับ เวลาจะรู้ว่าพ้นสนามบินสุวรรณภูมิแล้วมันจะมีคูน้ำครับ เขาดักไว้รอบ อ๋ออันนี้ตรงสถานีตำรวจป่ะใช่นี่ นี่เป็นสถานีตำรวจประจำสุวรรณภูมินะครับ เหมือนเป็นมีควันมีอะไรอะจางๆป่ะ เดี๋ยวก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปทางลาดกระบัง โรงแรมชื่ออะไรแล้วเนี่ย Silver Gold Garden นะ ก็อย่าลืมติดตาม Channel feelthai ใน YouTube นะครับ FEELTHAI ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางประสบการณ์ การเดินทางมาฝากกันครับ ไฟเขียวแล้ว ตรงไปเรื่อยๆเลยข้ามคลองไป ก็ดูเส้นทางจาก GPS ครับ ใครที่เดินทางนะครับอยาก ให้ ลองหัดใช้ Google Map นะครับแล้วก็ ดูเส้นทางจาก GPS แล้วก่อนเราไปเมืองไหนอะไรเงี้ยก็โหลดดูเมืองนั้นไว้ก่อนนะครับมันจะได้ไม่ต้องไปเปลือง ค่าข้อมูลมือถือของเราเวลาโหลด ให้มันเก็บไว้ในเครื่องก่อน แต่ GPS เนี่ยจะใช้ดีไม่ดีเนี่ยก็แล้วแต่คนด้วยนะครับต้องหัดสังเกตหน่อย แล้วก็ดูแผนที่เป็นภาพกว้างไว้แล้วก็ ถ้าพอรู้อะไรอยู่แล้วเนี่ยมันจะช่วยได้มาก
เออโอเคครับ
นี่ครับมาถึงละ จริงๆก็บอกว่าอยู่ตรงปั๊มพีทีนะ ดูง่ายกว่าเยอะ ครับ ครับก็ถึงห้องแล้วนะครับSilver Gold Garden นะฮะ ราคารู้สึกจะ ประมาณ800มั้งครับพอดีเพื่อนเขาจองให้ สไตล์ห้องเป็นแบบอพาร์ตเมนต์นะฮะ มีโต๊ะ แล้วก็ มีเตียง ทีวียังเป็นแบบทีวีรุ่นเก่านะครับ แล้วก็มี ตู้เย็น ไม่มีมินิบาร์ครับไม่มีของอยู่ข้างใน ไม่มีลิฟต์ครับต้องเดินขึ้นมา ก็ห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น นี่ครับก็แบบคร่าวๆ ก็ พอประมาณนอนได้ที่นี่มีเน็ต มีเน็ตฟรีนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้เร็วเป็นพิเศษจ่ายเงินเพิ่ม <coughs> มีระเบียง